ตอนที่สามร้อยห้าสิบสองความตกใจของเล่อเจิ้งหยู เล่อเจิ้งหยูตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งดีจังการให้แร่อุตกาศชิ้นหนึ่งโดยเปล่าประโยชน์สิ่งนั้นมีค่ามาก มันเป็นวัสดุตีเหล็กระดับสูงสุดที่เขาต้องการมากที่สุดเพื่อลองชุดเกราะต่อสู้คำเดียวในตอนนี้ แหวนเก็บของในมือของถังอูหลินกระพริบและอุกกาบาตชิ้นหนึ่งถูกโยนไปทางเล่อเจิ้งหยู เล่อเจิ้งหยูยกมือขึ้นเพื่อรับมันและแสงดาวก็ส่องแสงจ้าบนดาวอุกกาบาตที่มีน้ำหนักมากแต่มันเป็นความจริงและผิวของเขาก็ดีขึ้นในทันใด ทีแรกข้าคิดว่าเจ้าเป็นคนตระหนี่แต่ข้าไม่คาดคิดเจ้าค่อนข้างหยิ่งผยองเอาละคราวนี้ลืมมันไปซะ คราวหน้าจะมีเรื่องดีๆอะไรตามมา ทันทีที่เขาพูดเขาก็เห็นถังอูหลินปลดกระดุมเสื้อทั้งสองออกเผยให้เห็นกระโปรงด้านในตราดาวสีม่วงบนพื้นหลังสีขาวนั้นพร่างพราวและสะดุดตา นั่นคือ ดวงตาของเล่อเจิ้งอยู่เบิกว่างทั้งทีในชั่วพริบตาเขาอยู่ต่อหน้าถังอูหลินและเขาเปิดหน้าเพื่อมองใกล้ๆในขณะนี้นอกหน้าต่างเซี่ยเซี่ยเดินผ่านไปพร้อมกับถังน้ำในมือขณะที่เดินเขาเหลือบมองไปที่หอพักข้างๆโดยไม่ได้ตั้งใจ เฮ้นั่นอูหลินไม่ใช่เหรอ เขากำลังทำอะไรอยู่ในห้องของเล่อเจิ้งหยู จากมุมมองของเซี่ยเซี่ยเข้าสอสมานเห็นเพียงหลังของถังอูหลินจากนั้นเขาก็เห็นว่าเล่อเจิ้งหยูรีบวิ่งไปที่ถังอูหลินถอดเสื้อผ้าออกและลดศีรษะลง พวกเขากำลังทำอะไร เซี่ยเซี่ยรู้สึกสับสนจากนั้นดวงตาของเขาก็เบิกกว้างไม่ไม่มีทาง เฮ้คุณกำลังทำอะไรอยู่ถังอูหลินผลักเล่อเจิ้งหยูออกไปและดึงเสื้อผ้าของเขาขึ้นขณะที่เขาก้าวถอยหลัง ระดับห้าคุณได้รับการเลื่อนขั้นเป็นช่างตีเหล็กระดับห้าหรือไม่เล่อเจิ้งหยูจ้องมองที่เขาอย่างตกตะลึง ในฐานะผู้สืบทอดตระกูลทูตสวรรค์มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะจำตราช่างตีเหล็กระดับห้าได้ในครอบครัวของเขามีแม้กระทั่งช่างตีเหล็กระดับเซียนระดับเจ็ดที่ดูแลอยู่ เพียงแค่สัมผัสง่ายๆก็สัมผัสได้ถึงพลังงานที่ผันผวนจากตราเขามั่นใจได้เลยว่านี่คือตราระดับที่ดำเนินการโดยช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์และมันคือตราระดับห้าที่แท้จริง ระดับที่ห้าเป็นแหล่งต้นน้ำขนาดใหญ่สำหรับผู้เชี่ยวชาญที่ไม่ใช่จิตวิญญาณทั้งหมดมันเหมือนกับช่องว่างระหว่างจุดสูงสุดของสามัญชนกับขุนนาง ก้าวเข้าสู่ระดับที่ห้าด้วยเท้าเดียวช่างตีเหล็กมีค่าเป็นร้อยเท่าในทันทีและถ้าเขาสามารถฝึกฝนจิตวิญญาณได้เขาก็มีพื้นฐานในการสร้างชุดเกราะต่อสู้แบบสองคำยิ่งไปกว่านั้นผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าเขายังเด็กมากอายุน้อยกว่าเขามากเขาเลเวลห้าแล้วเหรอ นี้ ความคิดของเล่อเจิ้งอยู่แวบเข้ามาและในทันใดความคิดมากมายก็แวบเข้ามาในหัวของเขา เขามั่นใจอย่างยิ่งว่าถังอูหลินที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นช่างตีเหล็กระดับห้าที่อายุน้อยที่สุดที่เขาเคยเห็น ตกลงฉันจะไปถังอูหลินหันกลับและจากไปทันทีที่เขาหันกลับมาจู่ๆก็มีบางอย่างหลุดออกจากร่างกายของเขาและตกลงไปที่พื้นทำเสียงแดงเบาๆเสียงดังกล่าวดึงดูดความสนใจของเล่อเจิ้งอยู่มันเป็นวัตถุคล้ายหยกที่มีรัศมีสีเงินจางๆแสงที่นุ่มนวลดึงดูดสายตาของเขาราวกับแม่เหล็ก นี่คือ แร่เงินหยก วัสดุที่เป็นเหล็กอุกกาบาตนั้นมีค่าแต่ก็ไม่มีค่ามากไปกว่าเงินหยกนั่นคือโลหะผสมที่แท้จริงที่เกิดจากการหลอมและการตีขึ้นรูป นี่คือโลหะผสมวิญญาณเล่อเจิ้งอยู่ก้าวไปข้างหน้าแต่ถังอูหลินหยิบหยกเงินขึ้นมาแล้วใส่ไว้ในอ้อมแขนของเขา คุณคุณตีเล่อเจิ้งอยู่ถามด้วยความประหลาดใจ ถังอูหลินยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์และพูดว่ามันบังเอิญฉันไม่รู้ว่าฉันล้มเหลวมากี่ครั้งแล้วเป็นแค่โชคเล็กน้อยและระดับการรวมตัวก็ไม่สูงเกินไป สูงเท่าไหร่ก็ไม่สูงเกินไปเล่อเจิ้งอยู่ถามอย่างสงสัย ถังอูหลินกล่าวว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจารย์ของฉันบอกฉันว่ามันไม่สูงเกินไป ถ้ามู่เฉิน อยู่ที่นี่ตอนนี้เขาจะต้องตกตะลึงเมื่อเห็นถังอูหลินหลอกเล่อเจิ้งอยู่เขารู้ได้อย่างไรว่าลูกศิษย์ที่มีค่าของเขามีพรสวรรค์ในด้านนี้ เล่อเจิ้งอยู่กล่าวว่าคุณแสดงให้ฉันเห็นได้ไหมครอบครัวของฉันมีเครื่องมือทดสอบฉันสามารถใช้มันเพื่อช่วยคุณทดสอบระดับของการหลอมรวมได้ระดับของการหลอมรวมยังคงมีความสำคัญมาก สมาคมช่างตีเหล็กก็สามารถทดสอบได้เช่นกันถังอูหลินมองเขาอย่างระมัดระวัง เล่อเจิ้งอยู่พูดอย่างจริงจังคุณไม่กังวลเกี่ยวกับฉันเหรอ ถังอูหลินยิ้มเล็กน้อยตกลงขณะที่พูดเขาหยิบเงินหยกออกมาและส่งให้เล่อเจิ้งอยู่จากนั้นเขาก็โบกมือให้เขาและหันไป สายตาของเล่อเจิ้งอยู่มองดูการจากไปของเขาอย่างจริงจัง การหลอมหลอมถ้าเขาสามารถปลอมแปลงได้จริงๆการลงทุนจำนวนมากก็ไม่คุ้ม หลังจากออกจากหอพักของเล่อเจิ้งอยู่ถังอูหลินยิ้มเล็กน้อยและสีหน้าของเขาก็แปลกไปเล็กน้อยสิ่งที่เขาทำไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อหลอกลวงเล่อเจิ้งอยู่มันเป็นเรื่องจริง แต่การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเล่อเจิ้งอยู่เป็นสิ่งสำคัญมากจากพฤติกรรมสบายๆของเล่อเจิ้งอยู่ในการซื้อบาร์ในวันนั้น เราจะเห็นได้ว่าหลักฐานของครอบครัวทูตสวรรค์นั้นลึกซึ้งเพียงใดสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากกว่าคือความช่วยเหลือที่ครอบครัวทูตสวรรค์สามารถนำมาให้เขาเมื่อเขาค้นหาสมบัติสวรรค์วัสดุและโลกในอนาคต ราชามังกรทองมีตราประทับสิบแปดอันแต่ละอันแข็งแกร่งกว่าอันอื่นและข้อกำหนดสำหรับวิญญาณแห่งสวรรค์และโลกก็สูงขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าครั้งนี้จะไม่ได้ใช้ความพยายามมากเกินไปในการทะลวงผ่านชั้นที่สาม แต่กำลังกินสิ่งศักดิ์สิทธิ์อายุพันปีเข้าไปเขาไม่สามารถคาดหวังความโชคดีแบบนี้ได้เสมอไปทุกอย่างยังคงขึ้นอยู่กับตัวเขาเอง เขาวางตำแหน่งการตีเหล็กให้อยู่ในระดับแนวหน้าโดยไม่รู้ตัวการกลายเป็นช่างตีเหล็ก ชั้นนำเท่านั้นจึงจะสามารถแลกเปลี่ยนทรัพยากรการฝึกอบรมผ่านการตีเหล็กได้อย่างต่อเนื่องทะลวงผนึกราชามังกรทองครั้งแล้วครั้งเล่าช่วยชีวิตเจ้า การพัฒนาผนึกของราชามังกรทองทุกครั้งทำให้เขามีระดับการพัฒนาที่ดีขึ้นแต่เขาเกิดในครอบครัวที่ยากจน แต่เขารู้สึกถึงวิกฤตแม้ว่าตราประทับของราชามังกรทองจะมีความแข็งแกร่ง แต่ก็หมายความว่ามันอาจนำอันตรายร้ายแรงมาให้เขาได้ทุกเมื่อเขาไม่มีโอกาสที่จะล้มเหลว ความล้มเหลวหมายถึงความตาย พระเจ้ารู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากผนึกไว้ไม่ทันนี่เป็นเพียงวิธีที่สี่เท่านั้นและเริ่มต้องใช้ความเข้าใจเป็นเวลา สองพัน ถึง สามพัน ปี ฉันเกรงว่าจะต้องใช้เวลานับหมื่นปีหากไม่มีผนึกทั้งเก้าวิญญาณหมื่นปีให้ข้าพบที่ไหน ตอนนี้เป็นเวลาที่จะวางแผนล่วงหน้า ไปกินข้าวท้องฟ้าและโลกนั้นกว้างใหญ่และอาหารก็ใหญ่ที่สุด ถังอูหลินก้าวไปข้างหน้าและตรงไปที่โรงอาหาร สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือตรงหัวมุมเซี่ยเซี่ยกำลังมองไปยังทิศทางที่เขาจากไปด้วยสายตาแปลกๆจากนั้นมองไปที่หอพักของเล่อเจิ้งหยุกลืนน้ำลายหนึ่งอึกหันหลังกลับและจากไปอย่างเงียบๆหลังอาหารเย็นถังอูหลินกลับไปที่หอพักโดยตรงวันนี้เขาไม่จำเป็นต้องฝึกตีเหล็ก ดังนั้นเขาจะกลับมาก่อนเวลาเพื่อฝึกต่อ มีป่าเล็กๆอยู่หลังหอพักสำหรับนักศึกษาทำงานมันเงียบมากและถูกจัดให้เป็นหอพักสำหรับนักศึกษาทำงานโดยปกติจะไม่มีใครมาที่นี่ ถังอูหลินมาที่ป่าเพียงลำพังยืนสงบนิ่งอยู่ครู่หนึ่งและปรับพลังวิญญาณและพลังสายเลือดของเขาอย่างเงียบๆเขาค่อยๆรู้สึกได้ถึงลมหายใจของพืชรอบๆซึ่งเต็มไปด้วยชีวิตความคิดของพวกเขาเรียบง่ายมาก มีเพียงอารมณ์พื้นฐานที่สุดเช่นความสุขความโกรธและความกลัว แม้ว่าหญ้าสีน้ำเงินเงินจะไม่ทรงพลังมากแต่ก็สามารถทำให้เขารวมเข้ากับโลกของพืชได้อย่างง่ายดาย ในเวลานี้ไม่เพียงแต่ความเร็วในการฝึกฝนของเขาจะเพิ่มขึ้นแต่การรับรู้ของเขาก็จะดีขึ้นอย่างมากเช่นกัน ตราของช่างตีเหล็กระดับห้าได้เพิ่มพูนพลังทางจิตวิญญาณของเขาและการรับรู้ของเขาในวันนี้ก็เฉียบแหลมเป็นพิเศษ ฟังเสียงลมพัดใบไม้เสียงเลือดไหลเสียงหัวใจเต้นแรงและจังหวะการสูบฉีดของเลือดทั้งหมดนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหว ถังอูหลินชอบความรู้สึกสงบนี้มากเมื่อไรก็ตามที่เขาเข้าสู่สภาวะนี้เขารู้สึกเหมือนร่างกายถูกชล้าง มือของเขาค่อยๆโค้งไปด้านหน้าของเขาการเคลื่อนไหวของเขาช้ามากเบาและนุ่มนวลทุกครั้งที่เขาดึงส่วนโค้งอากาศจะเคลื่อนที่เล็กน้อยภายใต้การนำของเขา ในตอนเริ่มต้นไม่มีสัญญาณออกและค่อยๆมีแสงสีขาวนวลปรากฏขึ้นบนฝ่ามือนั่นคือพลังวิญญาณของวิชาเสวียนเทียน พลังวิญญาณที่นุ่มนวลและกลมกล่อมค่อยๆดึงวงรัศมีออกมาในอากาศและระหว่างลังเลและหายใจออกเขาควบคุมเครนและจับมังกร ตอนที่สามร้อยห้าสิบสาม ทันใดนั้นแสงก็ส่องสว่างละวินวินหวานยานสีทองก็โผล่ออกมาจากเท้าของถังอูหลินทันใดนั้นออร่าของเขาก็เพิ่มขึ้นพลังงานที่ร้อนแรงและเลือดพุ่งออกมา รัศมีสีทองเปล่งประกายและปล่อยร่างมังกรทองออกมาร่างกายของเขาปกคลุมไปด้วยชั้นของทองคำและเขาก็แข็งแกร่งขึ้น ฝ่ามือหมุนเป็นวงกลมช้าลงและทิศทางการไหลเวียนของเลือดในร่างกายก็เริ่มเปลี่ยนไปภายใต้การแนะนำของเขามันเริ่มวิ่งตามเส้นทางเฉพาะ ในระหว่างกระบวนการวิ่งพลังชีอันทรงพลังและความผันผวนของเลือดยังคงเพิ่มขึ้นและแสงสีทองบนร่างกายของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า บทเพลงมังกรลึกเริ่มปรากฏขึ้นนี้ไม่ใช่จากปากของถังอูหลินแต่เป็นเสียงแปลกๆที่เกิดจากการสะท้อนของพลังชีและเลือดในร่างกายของเขาแร่เงินไม่ชัดเจน แต่มันต่ำและเต็มไปด้วยความหดหู่ใจดูเหมือนว่ามังกรที่หลับไหลจะค่อยๆยืนขึ้น มือที่วนเป็นวงกลมของถังอูหลินช้าลงและช้าลงและเสียงสวดมนต์ของมังกรในร่างกายของเขาก็ค่อยๆเริ่มแสดงสัญญาณของความไม่มั่นคง หลังจากผ่านไปกว่าสิบนาทีเสียงของคำร้องของมังกรก็ค่อยๆน้อยลงและความผันผวนของชีและเลือดในร่างกายก็ลดลงตามลำดับจนกลับเป็นปกติ เฮ้อ ถังอูหลินถอนหายใจด้วยความโล่งอกและส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ มันยังไม่ได้ผล นับตั้งแต่บรรพบุรุษของเขาจั่วซื่อสอนกลอุบายนี้เขาได้ฝึกฝนทุกวันและเขาพบว่าผลการปฏิบัติที่ดีที่สุดคือเมื่อพลังงานและเลือดแข็งแรงที่สุดหลังจากรับประทานอาหารทุกวัน อย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้เขาไม่สามารถกระตุ้นพลังงานและเลือดของเขาให้วิ่งตามเส้นทางที่จั่วซื่อกำหนดมาเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้ว เป็นการยากมากที่จะย้อนกลับชี่และเลือดหัวใจเต้นเร็วชี่และเลือดถูกชะล้างออกไปและเส้นเมริเดียนของร่างกายจะบวมร่างกายสร้างความกดดันอย่างมาก ถึงตอนนี้แม้ว่าถังอูหลินจะก้าวหน้าไปบ้างแต่เขาก็สามารถระดมพลังชี่และเลือดได้เพียงหนึ่งในสามของเส้นทางทั้งหมด อย่างไรก็ตามทุกครั้งที่เขาฝึกฝนเขาสามารถรู้สึกได้ว่าแม้ว่าปริมาณชี่และเลือดทั้งหมดของเขาจะยังคงเท่าเดิม แต่มันก็กลั่นตัวมากขึ้น และแม้แต่ร่างกายของเขาก็ยังออกกำลังกายอย่างละเอียดเนื่องจากแรงกดดันที่เขาอดทนผลของการออกกำลังกายอวัยวะภายในนั้นชัดเจนเป็นพิเศษ ด้วยวิธีนี้มันจะช่วยให้เขาปรับปรุงสมรรถพังทางกายและทนต่อผลกระทบของแก่นแท้ของราชามังกรทองเมื่อเขาทะลวงผนึกในอนาคตอ ผลข้างเคียงอย่างเดียวคือ กิน ตอนนี้ถังอูหลินรู้สึกขอบคุณเฟิงวู่อยู่มากที่สุดถ้าไม่ใช่เพราะครูของฉันเองฉันคงไม่ต้องทำอย่างอื่นทุกวัน และฉันจะหาทางหาเงินให้เพียงพอสำหรับค่าอาหารก่อนเขาจะอุทิศตนเพื่อฝึกฝนและตีเหล็กอย่างเป็นระบบได้อย่างไร พลังชีและเลือดในร่างกายของเขาค่อยๆสงบลงถังอูหลินนั่งลงที่จุดนั้นและฝึกการปรับตัวของซวนเทียนกังฟูในสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติซึ่งได้ผลเป็นสองเท่าโดยใช้ความพยายามเพียงครึ่งเดียว หอพัก กู่เย่ออกมาสักครู่ฉันมีอะไรจะบอกเธอหลังจากลังเลอยู่พักหนึ่งเซี่ยเซี่ยก็ยังคงพูดกับอีกฝั่งของม่าน กู่เย่ไม่ได้อยู่ในหอพักเกือบทุกครั้งในช่วงบ่ายไม่ว่าจะออกแบบชุดเกราะต่อสู้หรือออกไปข้างนอกฉันกลับมาได้ไม่นานเช่นกัน หือ กู่เย่ฟังด้วยความสงสัยแต่เธอก็ยังลุกขึ้นและเดินออกไปข้างนอก ฉันได้ยินไหมเสียงของสวีเสี่ยวเหยียนก็ดังขึ้นเช่นกัน ไม่เซี่ยเซี่ยกล่าวยืนยัน ชี้มันยังลึกลับอยู่ฉันจะบอกกัปตันทีหลังเธอยังคงคุ้นเคยกับการเรียกกัปตันถังอูหลิน กู่เย่เดินออกจากห้องและเซี่ยเซี่ยก็เดินออกไปมองไปรอบๆ แล้วเดินห่างออกไปเล็กน้อย เมื่อเห็นท่าทางลังเลของเซี่ยเซี่ยกู่เย่ก็อดไม่ได้ที่จะแสดงความอยากรู้อยากเห็นจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาขอให้เธอออกมาอย่างเคร่งขรึม ตามเซี่ยเซี่ยไปยังสถานที่ที่ค่อนข้างเงียบสงบคุณกำลังทำอะไรอยู่กู่เย่ถามอย่างสงสัย กู่เย่ไม่ต้องกังวลหลังจากฟังเซี่ยเซี่ยลังเล มาเลย ทำไมฉันรีบจังกู่เย่ขมวดคิ้ว นั่นสินะ เซี่ยเซี่ยกำลังจะพูด แต่เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นและเห็นดวงตาที่สงสัยของกู่เย่เขาดูเหมือนลูกบอลที่ปล่อยลมลืมมันไปเถอะอย่าพูดถึงมันเลยกลับไปกันเถอะ พูดจบเขาก็หันหลังกลับและกำลังจะเดินไปที่หอพัก ทันทีที่กู่เย่มือขึ้นเธอคว้าเขาไว้อย่าลังเลมีอะไรจะพูดให้ชัดเจนคุณเป็นผู้ชายคุณกำลังพูดถึงอะไร กล้ามเนื้อใบหน้าของเซี่ยเซี่ยกระตุกเล็กน้อยและเขากลืนน้ำลายเต็มปากฉันลังเลเรื่องนี้มานานแล้ว หลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ฉันคิดว่าฉันควรจะโทรหาคุณและบอกคุณท้ายที่สุดเรายังคงยังเด็กและทุกอย่างยังมีที่ว่างสำหรับการไถ่ถอน คุณหมายความว่าอย่างไรกู่เย่รู้สึกสับสน เซี่ยเซี่ยดูเหมือนจะรวบรวมความกล้าและพองหน้าอกเพื่อพูดแต่ในขณะนี้ทันใดนั้นเขาก็เห็นร่างหนึ่งเดินเข้ามาในหอพัก หยวนเอินมักแต่งกายด้วยเสื้อผ้าผู้ชายผ่านมาเห็นเซี่ยเซี่ยและกู่เยี่ยนอยู่ตรงนั้นเซี่ยเซี่ยก็เห็นเธอเช่นกันและรู้สึกตกใจเล็กน้อย พูดเร็วเข้ากู่เย่พูดอย่างหมดความอดทน จู้ๆเราจะคุยกันทีหลัง เซี่ยเซี่ยโบกมือให้กู่เย่และมองไปที่หยวนเอิน กู่เย่ก็เห็นเธอและพยักหน้าให้เธอ หยวนเอินพยักหน้าอย่างเย็นชาและเดินจากไป จากนั้นเซี่ยเซี่ยก็หายใจเข้าลึกๆและกำลังจะขยับเข้าไปใกล้หูของกู่เย่แต่กู่เย่ผลักเธอออกไปอยู่ห่างจากฉัน ทำไมคุณถึงลำบากนักเซี่ยเซี่ยพูดอย่างโกรธเคือง กู่เย่เลิกคิ้วขึ้นใครคือปัญหาระหว่างเราคุณจะบอกฉันหรือไม่ ตกลงตกลงฉันจะบอกคุณอูหลินและเล่อเจิ้งอยู่ดูเหมือนจะมีสัญญาณบางอย่างของความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมเซี่ยเซี่ยพูดอย่างลึกลับขณะมองดูสภาพแวดล้อมของเขา ในระยะไกลหยวนเอินซึ่งกำลังจะเข้าประตูหอพักขยับหูของเขาและมือที่จับลูกบิดประตูก็แข็งทื่ออย่างเห็นได้ชัด กู่เย่ก็ตกตะลึงเช่นกันและจ้องมองเซี่ยเซี่ยอย่างว่างเปล่าความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมหมายความว่าอย่างไร เซี่ยเซี่ยพูดเสียงต่ำฉันต้องอธิบายเรื่องนี้หรือไม่คุณคิดอย่างไรฉันไม่คาดคิดจริงๆว่ากัปตันจะเป็นเช่นนี้อย่างไรก็ตามทุกคนยังอายุน้อย และฉันคิดว่ายังมีโอกาสจะได้แก้ไขเสียทีข้าพเจ้าเห็นว่าท่านชอบเขามากจึงต้องร่วมกันหาทางออกดูว่ามีมาตรการแก้ไขอย่างไรไม่เช่นนั้นหัวหน้าเขาจะ กู่เย่โซเซและก้าวถอยหลังไม่มันเป็นไปไม่ได้เขาไม่เคยมีสัญญาณแบบนั้นไม่คุณอ่านผิดหรือเปล่า เซี่ยเซี่ยกล่าวว่าวันนี้ฉันเห็นกัปตันในห้องของเลิ่งเจิ้งอยู่เล่อเจิ้งอยู่ถอดเสื้อผ้าของเขาออกและดูเหมือนจะจับหน้าอกของเขา นั่นคือทั้งหมดที่ฉันเห็นฉันไม่รู้อะไรอีกแล้ว ทันใดนั้นใบหน้าของกู่เย่ก็ซีดลงและเธอก็หันหลังกลับและวิ่งหนีไปตรงไปที่ป่าเล็กๆเซี่ยเซี่ยเกาหัวของเขามองไปยังทิศทางที่เธอกำลังจะจากไปด้วยความกังวลถอนหายใจและพึมพำกับตัวเอง กัปตันฉันทำเพื่อประโยชน์ของคุณเองแม้ว่านี่จะเป็นเสรีภาพส่วนบุคคลกู่เย่ก็น่าสงสารเกินไป กู่เย่รีบไปที่ป่าละเมาะที่มีไว้สำหรับนักศึกษาที่ทำงานเท่านั้น เธอรู้ว่าถังอูหลินเคยชินกับการฝึกฝนที่นี่เป็นระยะเวลาหนึ่งทุกวันก่อนที่จะกลับไปที่หอพักเพื่อนั่งสมาธิต่อไปตราบใดที่เขากลับมาตอนนี้เขาต้องอยู่ที่นี่ ขณะที่เขากำลังจะรีบเข้าไปในป่าเขาก็บังเอิญเห็นถังวูหลินออกมาจากป่า กู้เย่ถังอูหลินร้องออกมาด้วยความประหลาดใจ อย่างไรก็ตามกู่เย่ได้พุ่งไปข้างหน้าเขาราวกับสายลมจับหน้าเขาทำไมคุณทำไมคุณถึง ถังอูหลินสับสนและถามโดยไม่รู้ว่าทำไม ทำไม ริมฝีปากของกูเย่สั่นใบหน้าสวยของเธอซีเซียวทำไมคุณถึงชอบผู้ชายผู้ชายมีอะไรดีทำไมล่ะ ถังวูหลินจ้องที่เธออย่างตกตะลึงและพูดว่าใครบอกคุณว่าฉันชอบผู้ชายนี่มันเรื่องอะไรกันกูเยเว่คุณอายุเท่าไหร่ทำไมคุณถึงคิดซับซ้อนขนาดนี้ เรายังเป็นนักเรียนอยู่ ดังนั้นเราควรตั้งใจเรียนให้มากและฝึกฝนการฝึกฝนอย่างหนักไม่ใช่ความฝันของเราที่จะเป็นปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้หรือคุณคิดเรื่องไร้สาระอะไรตลอดทั้งวัน กู่เย่ตกใจเล็กน้อยกับสิ่งที่เขาพูดว่าแต่แต่เซี่ยเซี่ยบอกว่าคุณ เมื่อมาถึงจุดนี้จู่ๆเธอก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเมื่อรู้จักถังอูหลินมานานในแง่ของความคุ้นเคย ฉันน่าจะคุ้นเคยกับเขามากกว่าเซี่ยเซี่ยไม่เคยพบว่าถังอูหลินมีสัญญาณใดๆของสิ่งนั้น ความห่วงใยนำไปสู่ความโกลาหลฉันหุนหันพลันแล่นและใบหน้าสวยๆของกู่เย่ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงหากเป็นการเข้าใจผิดคงน่าอาย เซี่ยเซี่ยบอกว่าคุณในขณะนั้นเธอกัดริมฝีปากกลางด้วยฟันขาวและเกือบจะพึมพำในสิ่งที่เซี่ยเซี่ยพูดกับเธอเมื่อกี้ เซี่ยเซี่ยถังอูหลินกัดฟันและมองไปทางหอพักแล้วกลายร่างเป็นบุรุษอย่างรวดเร็วดุจสายลม เมื่อเห็นเขาจากไปกู่เย่ก็อยู่ที่นั่นทันใดนั้นเธออดไม่ได้ที่จะยิ้มเขาดูเขินอายและรำคาญมากน่ารักจัง ประตูหอพักถูกผลักเปิดออกและถังวูหลินก็เดินเข้ามาด้วยท่าทางสงบ เมื่อเห็นเขาเข้ามาเซี่ยเซี่ยก็เงยหน้าขึ้นทันทีดูเหมือนว่าถังอูหลินจะไม่เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด กัปตันคุณเจอกู่เย่แล้วหรือยังเธอไปหาคุณเมื่อกี้เซี่ยเซี่ยพูดอย่างไม่แน่นอน